ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ สื่อเผยลิเวอร์พูลติดต่อเพื่อขอยืมตัวเดมเบเล่แล้วพร้อมพ่วงสัญญาซื้อขาด ฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษได้ออกมาเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลสโมสรจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นได้ติดต่อไปยังเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเรื่องขอยืมตัวอุสมานเดมเบเล่ปีกตัวจี๊ดมาใช้งานพร้อมพ่วงสัญญาการซื้อขาดในอนาคตอีกด้วย อุสมานเดมเบเล่ปีกทีมชาติฝรั่งเศสย้ายจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาค้าแข้งในถิ่นคัมป์นูเมื่อปี 2017 ด้วยค่าตัวที่สูงถึง 105 ล้านยูโร แต่ในช่วงที่ผ่านมานั้นเจ้าตัวมีปัญหาอาการบาดเจ็บเล่นงานอย่างต่อเนื่องจนทำให้ไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่นัก จนมีข่าวลือออกมาอย่างหนาหูเรื่องของการย้ายทีมของเขา โดยก่อนหน้าที่เดมเบเล่แข้งวัย 23 ปีจะย้ายไปอยู่กับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานั้นเจ้าตัวเองก็เคยเป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญในการเสริมทัพของลิเวอร์พูลอยู่เหมือนกัน แต่ตัวนักเตะเองเลือกที่จะไปค้าแข้งในประเทศสเปนในตอนนั้น โดยล่าสุดทางฟุตบอลอินไซเดอร์ได้ออกมาระบุว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นสนใจที่จะขอยืมตัวอุสมานเดมเบเล่มาใช้งานในฤดูกาลหน้าพร้อมด้วยออปชั่นในการซื้อขาดมาร่วมทีม โดยลิเวอร์พูลนั้นได้เปิดการเจรจากับทีมดังแห่งแคว้นกาตาลุญญาแล้ว โดยลิเวอร์พูลนั้นเพิ่งจะพลาดการเซ็นสัญญากับติโมแวร์เนอร์ตัวรุกคนเก่งของอาร์เบไลป์ซิกสโมสรดังของศึกบุนเดสลีกาเยอรมนี เนื่องจากว่าเจอร์เกนคล็อปมองว่าค่าตัวของนักเตะที่มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ราวๆ53 ล้านปอนด์นั้นเป็นมูลค่าที่แพงมากเกินไป หงส์ภาษีดีกว่าลิเวอร์พูลมีลุ้นคว้าเป้าหมายมูรินโญ่ชี้นักเตะมีใจอยากจะร่วมก๊วนหงส์ หงส์แดงลิเวอร์พูลทีมแชมป์ยุโรป 6 สมัยตกเป็นข่าวว่ามีลุ้นที่จะคว้านักเตะเป้าหมายของโชเซ่มูรินโญ่เพราะว่าตัวนักเตะเองมีใจอยากจะย้ายมาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ โชเซ่มูรินโญ่กุนซือของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ถึงกับต้องออกอาการเซ็งไปเลยเพราะว่ามีโอกาสที่จะชวดคว้าตัวมูฮัมเหม็ดคูดุสกองหน้าทีมชาติกาหน้าของนอร์ทเยแลนด์ตามรายงานของกาโชเมอร์คาโตสื่อชื่อดังของประเทศอิตาลีที่ระบุว่านักเตะดาวรุ่งวัย 19 ปีรายนี้อยากจะย้ายไปซบหงส์แดงลิเวอร์พูลมากกว่าเพราะว่าเป็นทีมลูกหนังที่ตนเองรู้สึกชื่นชอบอยู่แล้วนั่นเอง โดยในตอนนี้นั้นเจอเก้นคล็อปกุนซือของหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นยังคงต้องการที่จะคว้าแข้งรายใหม่เพื่อเข้ามาเสริมแนวรุก และเข้ามาเป็นตัวสำรองของ3ประสานในแดนหน้าอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์โรเบโต ฟิมิโนและซาดิโอมาเน่ จึงทำให้มีข่าวออกมาว่าเจอเก้นคล็อปนั้นกำลังสนใจฝีเท้าของคูดุสด้วยเหมือนกัน เพราะว่าเจ้าตัวเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ที่จะสามารถยืนเล่นในแนวรุกได้หลากหลายตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางปีกขวารวมถึงกองหน้าตัวเป้าอีกทั้งตัวนักเตะเองยังเป็นที่หมายปองของโชเซ่ มูรินโญ่มาสักพักหนึ่งแล้วด้วย โดยในฤดูกาลนี้นั้นคูดุสเองสามารถทำผลงานในช่วงก่อนที่จะหยุดพักหนีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้ดีเลยทีเดียวโดยเจ้าตัวฝากผลงานยิงไปได้10ประตูจากการลงสนามในทุกรายการไป 23 เกม จึงทำให้เจ้าตัวกลายเป็นเป้าหมายของพวกสโมสรยักษ์ใหญ่หลายสโมสรอีกด้วยเพราะมีข่าวว่าทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานสโมสรดังของศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลี และทางเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์กแมงสโมสรดังจากลีกเอิงฝรั่งเศส ต่างก็ให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้ด้วยเช่นกัน คู่หูใหม่ฟานไดค์สื่อเผยลิเวอร์พูลเป็นตัวเต็งคว้าแข้งชาวบราซิลถ้ายอมจ่ายค่าฉีกสัญญา หงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวว่ามีลุ้นที่จะคว้าแข้งชาวบราซิเลียนถ้ายอมจ่ายค่าฉีกสัญญาเพื่อดึงตัวมาเป็นคู่ขาคนใหม่ของเวอร์จิลฟานไดค์ ดิเอโก้ คาร์ลอสกองหลังชาวบราซิเลียนของเซบีย่ามีโอกาสที่จะย้ายมาซบหงส์แดงลิเวอร์พูลตามรายงานของเอสตาดิโอเดปอร์ติโบสื่อชื่อดังของประเทศสเปนที่ระบุว่าทีมดังแห่งศึกลาลิก้าสเปนนั้นพร้อมที่จะตัดสินใจขายดาวเตะในวัย 27 ปีรายนี้ตามราคาค่าฉีกสัญญาที่ 67 ล้านปอนด์ เพราะว่าทางสโมสรนั้นได้เล็งตัวกองหลังรายใหม่เพื่อเข้ามาเสริมแนวรับเอาไว้แล้ว โดยกองหลังรายนั้นก็คือโชโรมอองยีนกองหลังดาวรุ่งทีมชาติแคเมรูนของเรดบูลซาบวก ทำให้ทางเซบีย่านั้นพร้อมที่จะพิจารณาขายคาร์ลอสเพื่อนำเงินที่ได้รับมาจุนเจือฐานะทางการเงินของสโมสร จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 จะดีกว่าโดยมีรายงานข่าวออกมาว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจฝีเท้าของดาวเตะเลือดแซมบ้ารายนี้มาได้สักพักหนึ่งแล้วด้วยเพื่อเอาเข้ามาเป็นคู่ขาคนใหม่ของเวอร์จิลฟานไดค์กัปตันทีมชาติฮอลแลนด์นั่นเอง โดยก่อนหน้านี้กุนซือเจอเก้นคล็อปได้เคยแสดงท่าทีว่าอยากจะคว้าตัวกองหลังรายใหม่เข้ามาเสริมทัพอีกสักรายเพื่อเอาไว้เป็นตัวแทนของเดยัน ลอฟเลนกองหลังทีมชาติโครเอเชียที่ซอจะย้ายทีมในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ถึงแม้ว่าจะยังเหลือสัญญาในการค้าแข้งอีก1ปีแต่ว่าเจ้าตัวไม่อยากจะนั่งเป็นตัวสำรองอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปเสียแล้ว ประธานนาโปลีชี้ คูลิบาลีและฟาเบียนมีค่าตัวคนละ100 ล้านยูโรเท่านั้น ออเรลิโอ เดลอเรนติส ประธานของสโมสรนาโปลี สโมสรชื่อดังแห่งศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ได้ตั้งค่าตัวของคาลิดู คูลิบาลีและฟาเบียน หลุย สองนักเตะเนื้อหอมของทีม เอาไว้ที่ราคาคนละ100 ล้านยูโร คาลิดู คูลิบาลี นักเตะที่ตกเป็นที่หมายปองของหลายสโมสรทั่วยุโรป รวมทั้งหงส์แดงลิเวอร์พูลมาตั้งแต่ปีก่อนแล้ว ขณะที่ฟาเบียนกลายเป็นเป้าหมายของสองยักษ์ใหญ่อย่างเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนา แต่ทางเดลอเรนติสก็ไม่ได้ซีเรียสกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่เท่าไหร่นัก เพราะว่าสโมสรเองยังกุมชะตาของนักเตะทั้งสองคนเอาไว้ในกำมืออยู่ ฟาเบียนนั้นยังมีสัญญาอยู่กับสโมสร 3 ปี ส่วนคูลิบาลีนั้นเหลืออีก 2 ปี แล้วปัญหามันจะอยู่ตรงไหนล่ะ เดลอเรนติสให้สัมภาษณ์พิเศษกับคอริเอโรเดโลสปอร์ตสื่อชื่อดังของประเทศอิตาลี ถ้าหากว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปแอสเชเสนอค่าตัวที่ 100 ล้านยูโรเข้ามา ผมเองก็อาจจะพิจารณา และบางทีพวกเขาก็อาจจะได้ย้ายทีม แต่ถ้ามีข้อเสนอเข้ามาที่ 60 ล้านยูโร แน่นอนว่าผมจะไม่พิจารณามันเลย ผมเป็นคนที่มั่นคงเสมอ ถ้าผมอยากจะได้ตัวสคูเดโต้ ผมคงจะต้องเป็นหนี้ 300 ล้านหรือ 400 ล้านยูโร ผมมองไปที่สโมสรอื่น เห็นพวกเขาเป็นหนี้ 500 ล้าน 600 ล้านหรือ 1,000 ล้านยูโร แต่ตัวผมเองก็ไม่ได้เป็นหนี้ใครเลย ออเรลิโอ เดลอเรนติส ประธานสโมสรนาโปลีให้สัมภาษณ์ สตีฟ นิโคออกโรงหนุนลิเวอร์พูลควรคว้าคูตินโญ่กลับมาถ้าราคาเหมาะสม สตีฟ นิโค อดีตตำนานนักเตะของหงส์แดงลิเวอร์พูล สโมสรจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ออกโรงเชียร์ต้นสังกัดเก่า เพื่อคว้าตัวฟิลิเป้ คูตินโญ่ให้กลับมาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์อีกครั้ง ถ้าหากราคาค่าตัวของนักเตะนั้นอยู่ในระดับที่เหมาะสม สื่อชื่อดังของประเทศสเปนต่างก็รายงานตรงกันว่า เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาพร้อมที่จะยอมปล่อยสตาร์ทีมชาติบราซิลออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางบาร์เซโลนาได้ตั้งราคาของคูตินโญ่เอาไว้ที่ระดับ 80 ล้านปอนด์ แต่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีรายงานออกมาว่า ทีมยักษ์ใหญ่ของศึกลาลิก้าสเปนนั้น พร้อมที่จะลดค่าตัวแบบกระหน่ำซัมเมอร์เซลเหลือเพียงแค่ราคา 44.5 ล้านปอนด์เท่านั้น เพื่อที่จะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในเรื่องค่าเหนื่อยของนักเตะอีกด้วย โดยงานนี้ทางสตีฟ นิโค ตำนานนักเตะของลิเวอร์พูลนั้น ออกโรงหนุนให้ลิเวอร์พูลทีมเก่าของเขา คว้าตัวคูตินโญ่กลับมาร่วมทีม ถ้าหากได้ราคาที่เหมาะสม แน่นอนอยู่แล้วทำไมจะไม่เอาล่ะ สตีฟ นิโคลกล่าวผ่านทาง ESPN ผมมองไม่เห็นเหตุผลเลยว่าทำไมถึงจะไม่เอาด้วยกับดีลนี้ ที่เดียวที่เขาสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมก็คือที่ลิเวอร์พูล สถานที่แห่งนี้รักเขา และเขาเองก็รักที่นี่ด้วยเช่นกัน ลองนึกภาพการเสริมคูตินโญ่เข้ามาในทีมเวลานี้ที่ยังเป็นแชมป์ยุโรปได้ ถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลจะไม่ได้เข้าสู่รอบต่อไปในปีนี้ และพวกเขากำลังจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ คุณจะสามารถเสริมนักเตะที่มีศักยภาพอย่างคูตินโญ่ คนที่จะเข้ามาและอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับติโมแวร์เนอร์ เป็นการยกตัวอย่างนะ เขาต้องการอยู่ที่นั่นกับการต่อสู้เพื่อตำแหน่งตัวจริง ถ้าหากราคาของเขาถูกลง ฟังนะ ผมคิดว่าเขาทำเงินได้ปีละ 13 ล้านปอนด์ ราคาที่ซื้อตัวเขานั้นไม่ธรรมดา แต่ถ้าราคาเหมาะสม เราก็ไม่จำเป็นจะต้องคิดเลย มันคงจะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับลิเวอร์พูลเลยล่ะ สตีฟ นิโคล ตำนานนักเตะของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าทีมของเรานั้น ควรที่จะคว้าตัวฟิลิเป้ คูตินโญ่กลับมาร่วมทีมหรือเปล่า และคุณคิดว่าราคาค่าตัวที่เหมาะสมของคูตินโญ่นั้นอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ และถ้าคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวัน วันละ 3 รอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเรา ที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจ คุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับ ขอบคุณครับ